ในส่วนของการชี้แจงทำความเข้าใจต่อนานาชาติและพี่น้องประชาชนในประเทศนะคะวันนี้เวลาประมาณ สิบนาฬิกาค่ะในส่วนของคสช.ก็จะมีการชี้แจงขั้นตอนการทำงานทางด้านกฎหมายในช่วงวันนี้นะคะแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจด้วยในส่วนของการชี้แจงในส่วนของนานาชาตินะคะกระทรวงการต่างประเทศเองก็เตรียมเดินหน้าชี้แจงต่อนานาชาติสร้างความมั่นใจต่อสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศไทยหลังจากที่มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวค่ะ ทางด้านในส่วนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.นะคะหลังจากที่ได้รับพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทีมโฆษกคสช.ก็แจ้งนะคะว่าในวันนี้เวลา สิบนาฬิกาพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาหัวหน้าฝ่ายกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมคสช.พร้อมด้วยนายวิษณุเครืองามที่ปรึกษาคสช.และนายพรเพชรวิชิตชลชัยค่ะผู้ตรวจการแผ่นดินจะมีการแถลงข่าวที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลจะชี้แจงถึงขั้นตอนการปฏิบัติงานด้านกฎหมายของคสช.โดยจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางสถานีโทรทัศน์นะคะตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ขณะที่ทางด้านนายเสกวรรณเมธีโฆษกกระทรวงการต่างประเทศนะคะก็เปิดเผยว่าการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวจะเป็นสิ่งยืนยันให้ต่างชาติได้เห็นว่าไทยได้ดำเนินการตามโรดแมปตามกรอบเวลาที่วางไว้โดยจะเดินหน้าชี้แจงทำความเข้าใจและสร้างความเชื่อมั่นกับต่างประเทศมากขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับไทยค่ะภายหลังจากที่มีการปฏิรูปทั้งนี้ยืนยันนะคะว่าการดำเนินนโยบายความสัมพันธ์ทางการทูตกับทุกประเทศจะเข้มข้นมากขึ้นโดยเฉพาะการแสดงบทบาทในเวทีความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะรัฐบาลของสหภาพยุโรปสหรัฐอเมริกาและออสเตรเลียขณะนี้มีความเข้าใจสถานการณ์ในประเทศไทยมากขึ้นซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีและคาดว่าประเทศเหล่านี้จะให้ความสำคัญกับรายละเอียดการดำเนินการตามโรดแมปเช่นการจัดตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนื่องจากมีบทบาทสำคัญในการจัดทำกฎหมายก่อนที่จะนำไปสู่ขั้นตอนการเลือกตั้งต่อไปนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะนายเสกก็ยอมรับนะคะว่ายังมีอีกหลายประเทศที่ค่อนข้างกังวลในเรื่องของสิทธิมนุษยชนการเข้าควบคุมการจำกัดสิทธิของสื่อมวลชนเนื่องจากยังคงการประกาศกฎอัยการศึกเอาไว้ทั่วประเทศอยู่ทั้งนี้ทางด้านกระทรวงการต่างประเทศค่ะก็ได้เน้นย้ำนะคะว่าการคงกฎอัยการศึกเอาไว้ก็เพื่อที่จะส่งเสริมบรรยากาศในประเทศให้เกิดความปรองดองและก็ความสมานฉันท์นั่นเองค่ะ